ไวมากเลยนะคะ
มาหรอมานอนเว้นมาอย่าง โอ้ก็เฮ็ดเวียกที่ตุ่มๆมาถามว่าเฮ็ดหยังวะนี่แม่ โอ้ยแต่ก็สร้างกล้าถามว่ะ อย่ามาบ่มีเฮ็ดแนวเฮ็ดแต่ว่าหลายแต่ว่าบ่เฮ็ด
มาบอกมาบอกมา บอกมาสิเฮ็ดเอง
ตอนนี้ก็เชื่อมเหล็กด้านนี้นะคะไวมากๆเลยนะคะเพราะว่าลุงเชื่อมเหล็กติดฝ้านะคะ เพราะว่าถ้าไม่ติดฝ้าก็จะร้อนนะคะ อ่ะฝั่งนี้นะคะเรียบร้อยแล้วแล้วฝั่งนี้นะคะ เนี่ยแอดชิดก็มาช่วยงานลุงแล้วนะคะ อ่ะลุงไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลงตัดเองแล้วนะ เอฟ ซี ก็ลมก็เย็นสบายมากๆเลยนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ คนมาเต็มคัน อืม จะพูดดู ก็ถามจะพูดดู
แบกใครออกมา แบกออกมา คือ หาเบียกวันบ่ หมายว่าผู้มีเบียก นอนเว้นเหมือนว่า
มีงานล่ำต้องพากันกลับ
เออเดี๋ยวว่าจะกลับแล้ว
โอ้ ว่ามีงานล่ำบ่เขาเจ้า
เอ้า
เบาเอง
บ่หนักดอกเบาๆ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องปูของ
เอาว่างไว้ข้างในเลยเด้อ
ที่สอง
ที่ไล่ว่างไว้ข้างในเพื่อนเลย เดี๋ยวแผ่นนี่ที่ว่างไว้ขอบนี่เดี๋ยวหาในห้องกัน
ประตูเปิดประตู
ว่างไว้ข้างในพี่เหรอมึง ว่างไว้ข้างในพี่
เออเนี่ยว่าลงกับพื้นเลยเขาเขาเจ้า
ประตู
อะไรว่างไว้หั่นละที่ไล่มันยาวคนยาว
ยาวยาว
อย่าว่า อย่าว่าสิแบบผู้เดียวอย่าว่า
เบาเอง ซ้ำ
ว่าผู้เดียวเดียวเลย
ผู้เดียวได้ พวกเจ้าไปได้ผู้เดียวได้เอ๊ะแบบผู้ละอันผู้ละอันกับเบิร์ดแล้วตอนนี้
เจ้ามาปล่อยเสียวไป วาย
แบบผู้เดียวไปได้
มันโมแมนเลย เจ้าอ่อน มาด้ามันโมแมนได้เลย
ไปไปไปสามคนทั้งผู้ละสามคนทั้งผู้ละเออ เดี๋ยว
ป้าดลงไปเลยเหรอ ลุงว่าเห็ดสวนกับนั่ง
เอาเลยครับเอา เอาเลยครับเอา
เอาลุง
ลุงเอ้ลุงน่ะ
สบาย
มันมันสบายแต่ตอนนี้แหละลุง
สบาย แต่ว่ามันมันจะไปอะไรนะมันจะไปปวดตอนอายุเยอะ
โอ้ยขึ้นหลายหลาย
พูดหลายเหรอ
ตื่นตระหนก
ขนาดดึงยังดึงไม่ขึ้นเลย
ไม่เห็นอย่างไรเลยนะแม่ นะ มันมันสูงได้เหรอนุงอ๋อฝ้าบ่นี่ท่านฝ้าบ่เออ
แอน
อ๋อฝ้าฝ้าฝ้า
ฉาบเรียบปะลุง
แอน
โอ้
เรียบ
นี่อะไร
ครับ แค่เท่าที่เห็นนี่แหละ
ซื้อมานี่แฟนทำนี่ละ
โอ้ย
แฟนทำอีกแล้ว
ถามคือแท้เป็นอะไร
ซื้อมาเบิดนี่
ถาม
ตาช้างด้วยนะ
สี่พัน
ถามมาเบิดเท่าไหร่ไหม
ซื้อมาทั้งเบิด
ตาช้างด้วย
ซื้อมาทั้งเบิดอ่ะสี่พัน
เบิดเท่าไหร่สามพันห้า
ฮะ
สามพันห้า
นี่นะรวมทุกแผ่นนี่
เออก็ได้ขอบมันดูดิ
ดันมาแม่ ดันมาแม่
มับยิ่งหนีดินี่ดิ
ซื้อของมาแล้วนั่นแหละ
นี่ดิ
สามพันห้า มันจะแผ่น
โอ้เสือได้เสือแล้วชิด
เสืออีกแล้ว
เสือเมื่อยนี่
เสียเมื่อย
ว่าอยากได้ ผ้าเมื่อยปวด รูปผ้านอนเว้นจะเถื่อ
จะได้นอนป้า
เออแต่เสือนอนเว้นเนี่ยจะเอาอยู่
นอนเว้นมาไหลได้เสือ
ถ้าลนลงมานี่ก็ทับคนตายได้เลยดิเนี่ยเนาะ
เมื่อยเมื่อยดิ
ถ้าเสือถ้าเสือนอนเว้น
ฮะ
โอ้อันนี้มันสองแผ่น
สองแผ่น
งาน
ไม่ยังแกยกตั้งว่าโดนเลยหัวเต้าหูแต่ว่ายกเทือละสองแผ่นนั่นเนี่ย
แอน
ไปไปได้
ก็เห็นของ
เอ้าสาวสาว
เออ
เออ
เอ้ยขี่รถเล่นปลาได้หน่อยนะ
เออ
เอ๊ะ
กายปึ๊ดกายปึ๊ดย่างมากกับกายปึ๊ดย่างเมื่อกับกายปึ๊ด
มุตาและอยากใช่
ง่อยหายแล้ว
ผมมีคนขอลง
ง่ายเลยโทรไป ตอนไปก็โทรถามด้วยนั่นน่ะมากันมากันมาเบิดบ่อยู่คาจะบ้านผู้เดียวบ่
มาแล้ว ฉาบเรียบนะแผ่นฉาบเรียบ ตราช้างยางหนา
เออ มันสองแผ่น
อ่ะ
มันพอที่นี่สนิน่ะ
เสืองามไปสิได้ตัวนี้
จะวัดแล้วมันบอก
เสือหนาไปสิ
ฮะ
เสือหนา
อืม
เออเห็นน้าแมม
บอแล้วคือคนจะซื้อบ่ได้แม่น
โอ้ยเสือเฮ็ดเบียกเอาไปโลกเขาบ่ได้เงินจักหน่อย
คนเฮ็ดเวียกบ่
เออถ้าเสือนอนเว้นเดี๋ยวไปสิเอาอยู่
เสือหนาได้สิเด้ออุ่นได้สิ
นาทีพาณิชย์
บ่บ่บ่
เออ
มันสิหนาฮ้อนแล้วสิมาเอาเสือหนาอยู่
งามงาม ผู้ใดขยันก็เอาไปใส่
มามา เอาไว้ให้ละไว้ที่ถุงมาละ
ให้พี่ใต้เจ้า ให้พี่ใต้เจ้าล่ะ
เอาไว้ไอ้เสือมันใส่ซะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เออไปลูกเสือผู้ข่อยได้พูดเจ็ดแปดตัวแล้วเสือ
ใส่นี่ใส่เสือเจ้าของ
มันเมื่อย
อืม